1,000 มีท่านผู้ชมอุ้ยอย่างนี้ไปถึง 4,000 กว่าแล้วท่านผู้ชม ยังไหลขอสเต็กนะสเต็กหรือ scatter ก็ได้สะเหมือนกัน โอ้โห ขอนะโลภมากลากมาหายท่านผู้ชมแต่ดอกนี้ก็ขึ้นมาต้อง สวัสดีครับ พบกับ Diner Delights ของค่าย PG นะ จะมารีวิวให้ดูท่านผู้ชม เอามาที่ 1,000 เดี๋ยวมาดูก่อนนี้ตัวไหนแจกบ้าง ก็จะมีสเต็กนะ สเต็กเนื้อเบอร์เกอร์ สีดำๆนี่น่าจะเป็นเนื้อ แล้วก็มี fruit salad นะ สลัดละกันแซนด์วิช เราก็จำแต่ตัวที่มันแจกเยอะๆก็พอท่านผู้ชม เขียวๆนั้นเป็นน้ำสลัดนะ เอาไว้เติมได้ท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะเติมอย่างอื่นนะครับ ก็ไปหาต้มเอาเองเลยนะ ช่วงนี้ก็ปลดล็อกไป ไปดูกันนะ จะดูก่อนว่า เอามา 1,000 เดี๋ยวจะ อันนี้ครั้งแรกก็ขอไปชิวๆแล้วกัน ขอไปที่ 20 พอชิมลาง พอเกมใหม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงท่านผู้ชม ส่วนลายแจกมันก็คล้ายๆซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ ประมาณนั้น หลามตัดมาลง 2 มา โอ้โห น้ำสลัดเต็มเลยท่านผู้ชม มาดิ โพม่วงเมื่อกี้โพม่วง เอาเบอร์เกอร์มา 150 เฮ้ยยังไหลอยู่ อ๋อบวกตัวคูณท่านผู้ชม เวลามันแตกแล้วมันสะสมแล้วมันบวกตัวคูณ อุ้ยมันก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆเลยนะ ก็จะเป็น new supermarket ไปเลยละกัน ดอกนี้ขึ้นมาสวยเลยหูย นี่ bet ละ 20 นะ ถ้ากับมันแตก 30 ต่อนะเมื่อกี้ 608 ว่ะ มันตัวคูณไงท่านผู้ชม ก็ไปเรื่อยๆ โอ้โห เมื่อกี้ reload ช้าไปนิดนึงนะ อินเทอร์เน็ตขี้เกียจบอกเลย โอ้โห เปิดเทอร์โบก็เสียว เสียวจัด แต่ขอปิดเทอร์โบก่อนท่านผู้ชม มาดูดีว่าเกมมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือมาจัดครั้งแรกเลยนะครับ กะมารีวิวให้ดูนะ ก็เรื่อยๆอ่ะ เวลารีวิวจะไม่ค่อยเอามาเยอะนะครับ จะไม่ค่อยเอามาเยอะเลย เพราะว่าครั้งแรกอ่ะ เสียวบอกเลยครั้งแรกก็เสียวเลย เสียวไม่ใช่อะไรนะครับ กลัวหมด โอ้โห สเต็กมาแถว2ไม่ลงท่านผู้ชม ก็ต้องดูที่เพลามันนะครับ ตัวลายมันจะเป็นเพลาแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับผม เพลามันก็จะมี6เพลานะ สำหรับเกมนี้ก็จัด scatter นะ จัดได้ซื้อได้นะ บอกเลยนะ 2 มา โอ้โห แซนด์วิชติดที่แถวแรกไม่งั้นก็มาแถว1แถว2แถว3แถว4แถว5ไปเลย เอ้ย scatter มาที่เบรกเอียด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  โอ้โห เลยไปเลยท่านผู้ชม scatter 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 โอ้โห ไม่มาแถวสุดท้ายนี่ลุ้นยากเลยท่านผู้ชม เอ้า ลุ้นยากแต่เข้าว่ะ เฮ้ย มาว่ะท่านผู้ชมได้ลุ้นแล้ว อย่างน้อยเข้า scatter ก็ยังดีวะ จะได้มีคลิปดีๆหน่อยท่านผู้ชม ไปลุ้นนะว่าเราจะได้ดินเนอร์ไหมท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ดินเนอร์อาจจะขมๆหน่อยนะ เพราะว่าดินเนอร์แบบโดดเดี่ยวไงไร้คู่ท่านผู้ชม ผ่านลอยกระทงมายังลอยคนเดียวเลยปะ เอ้าหัวใจมันลงนะ เป็นกำลังใจให้ใช่ไหม เหลืออีกเท่าไหร่8รอบ free spin ท่านผู้ชมคูณ4ไป โอ้เหลือ6รอบไม่แตกเลยว่ะ เกมใหม่ scatter เข้าอีกเหรอ scatter มันจะเข้ายากนะ ไม่ค่อยเอ้ยอย่าบอกนะเบรกโอ้โหคิดว่าเข้ากำลังจะดีใจ เฮ้ยแต่ก็ยังได้ลุ้นอยู่ท่านผู้ชม ได้ลุ้นอยู่ มาดิ scatter ยังได้ลุ้นโอ้ได้ดอกสุดท้ายพอดีเลยท่านผู้ชม เห็นไหมแถวที่6ทางด้านบน scatter มาลง แล้วก็บวกตัวคูณขึ้นไปเป็นคูณ8นะครับผมอ้าวได้อีก10 free game นะกลายเป็น14 free game ท่านผู้ชม มันก็ยังไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่อ่ะ ปกติเกมใหม่นะครับต้องรีบมาจัดแรกๆนะตามช่วงเวลานะแต่ว่าประมาณว่าชั่วโมงแรกๆเลยอันนี้ก็คือมาจัดชั่วโมงแรกๆนะคือมันเกมใหม่มันมาปุ๊บก็จัดปั๊บเลยนะครับก็คือภายใน1ชั่วโมงแรกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน คูณ12สเต็กลงมาอีกโอ้โห52มารอคูณ12อย่างนี้มี700กว่าโอ้โหยังไปอีกเป็น74กลายเป็น740ยังมีอยู่800ได้น่าจะเป็น800ท่านผู้ชม สวยสวยสวยอย่างนี้ก็ยังดีนะเพราะว่าเราเอามาแค่ 1,000 เองอ้าวทะลุไปเลยท่านผู้ชม 1,036 นะรางวัล super mega สเต็กพร้อมเฟรนช์ฟรายมะเขือนะมะเขือ ไปท่านผู้ชม เหลือ6รอบ free spin 5รอบเอ้าได้อีกเอ้ยโอ้โห มันแถมว่ะ มองไม่ทันท่านผู้ชมเมื่อกี้มองไม่ทันจริงๆถ้าเกิดท่านใดอยากดูย้อนหลังไปดูได้เลยนะคูณไปก่อน190ตัวคูณยังค้างอยู่ท่านผู้ชมมานี่ขอตัวแจกขอตัวแจกโอ้โหขึ้นแค่6เองท่านผู้ชม เป็นคูณ21แต่ก็ยังเหลือ8รอบ free spin นะยังได้ไปต่อท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชม Diner Delights นะ ถ้ามันแตกดีก็บอกต่อถ้ามันแตกไม่ดีก็มันจะไม่บอกนะท่านผู้ชมมาแล้วโอ้โหยืมพื้นคูณ21อุ้ยอย่างนี้เกือบ 2,000 อ้าวอย่างนี้เป็น 2,100 อย่างต่ำท่านผู้ชมไปดิไหลไปดิไหลไปดิครับไหลไปดิครับไหลไปดิครับโอ้โหหลามตัดมาลงอีก10มานี่ขอแซนด์วิชสลัดสลัดขอได้อีก50ว่ะเป็น176โอ้โหอย่างนี้ 3-4 พันมีท่านผู้ชมอุ้ยอย่างนี้ไปถึง 4,000 กว่าแล้วท่านผู้ชมยังไหลขอสเต็กนะสเต็กหรือ scatter ก็ได้สะเหมือนกันโอ้โห ขอนะโลภมากลากมาหายท่านผู้ชมแต่ดอกนี้ก็ขึ้นมาต้องมี 4,000 4,968 ไปเลยนะสวยๆได้หมุนอีกฟรีฟรีอีก5รอบอ๋อเมื่อกี้ scatter มันมาลงท่านผู้ชม scatter ลง2ตัวก็แถมอีก5รอบ free spin นะ เห็นพอดีเลยนะเห็นพอดีถ้าท่านใดดูไม่ทันนะผมไปย้อนดูย้อนหลังเอานะ ก็มาจัดให้ดูนะรีวิวมาใหม่ๆสดๆเลยวันนี้ จัดด้วยของจริงมาเลยหูยแต่อยากจะบอกว่าเล่นครั้งแรกเองอะปกติครั้งแรกมันจะไม่ค่อยแตกขนาดนี้นะอันนี้บอกตรงๆบอกตรงๆเลยไม่ได้โม้ท่านผู้ชม สเก็ต มาที่สเต็กมาลงแล้วท่านผู้ชมคูณ25ยืนพื้นไปเลย โอ้โห มาดิครับกระแทกไปเลยครับคูณ27ไปดีถ้ามันแตกแดกแบบว่า แตกหนักๆไปเลย 1,458 ถ้าเกิดท่านใดชอบอยากแตกดีๆนะครับอยากให้ดูแลนะดูที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย เดี๋ยวจะดูแลพร้อมบอลโลกเลยบอลโลกก็ coming soon นะครับผมท่านผู้ชม ไปแล้วคูณ27ไปดิคูณ31ไปดิกระแทกขึ้นไปดิโอ้โหเกือบหมื่นแล้วเอามา 1,000 เอามา 1,000 นี่ทะลุเกือบหมื่นก็โอเคแล้วนะท่านผู้ชม ให้มันไหลไปไหลไปยาวๆ มาดิ มาดิ มาดิ136ยืนพื้นแล้วครับยืนพื้นแล้วครับ สวยว่าดอกนี้ 8,180 โอ้โห ไปดิครับ เอาไงดีเนาะไปต่อดีไหม เดี๋ยวแบบ ไป bet เต็ม max ก็ไม่โอนะกลัวหมดบอกว่ากลัวเป็นไปจาก 2,000 เหลือ 200 ก็พอ <laughs> ว่ามันเดินหน้าเอ้า scatter มาลงโอ้โหอย่างนี้สนุกเลยนะผู้ชมโอ้กำลังจะบอกเลยว่ากลัวหมดนะ แค่นี้ก็พอแล้วท่านผู้ชมเอ้าโหยเกมใหม่ delay นะโอ้โหเดี๋ยวก็ report เลยเนี่ย delay เหรอ มาที่กาแฟมา420ยังไปต่ออีกไหม ไปต่อที่คูณ2ไปอีกเป็น840ท่านผู้ชมหัวใจมาลงนี่โอ้โหหัวใจมีตั้งเยอะแยะนะ ท่านใดยัง ไม่มีคู่รักไม่มีคู่ครองก็ทักได้นะทักได้นะบอกเลยว่าโสด <laughs> ขายความมั่นคงนะบอกเลยนะ มั่นคงแท้แน่นอนโอ้โหนั่นไงแซวมากไม่ได้เลยแซวมากเริ่มหายเลยท่านผู้ชม300ไป400 400คูณ4อย่างนี้ก็เป็นพันกว่าดิครับผม420คูณ4มายืนพื้นอยู่ตัวคูณมาอีกเดี๋ยวบวกตัวคูณเข้าไปอีกเป็นคูณ6นะครับผม440คูณ6ไปดิ2,640สวยครับพี่สวยขึ้นมาเป็น 13,000 เอามา 1,000 ท่านผู้ชมเอามา 1,000 นะเดินหน้า 13,000 แค่นี้ก็สบายแล้วผมดินเนอร์อย่างสบายใจแล้ววันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีหวานเจี๊ยบ
อยากปีนผีนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกนี้แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
เสาร์เสาเรียกร้องให้เราไปหาสัก จะเอาไป
เกียรติตอนบ่ายอ่านตบภาษีที่ผมมีก็ไม่จ่ายคือเราโดนทุกคนก็จะขายก็เป็นดีก็